รถเครื่องบิ๊กไบค์ตัวแรงของทหารไทยเขาใช้รุ่นไหนกันบ้าง วันนี้ Valor Story ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอเริ่มบรรเลงให้ฟังกันเลยครับ มากันที่ข้อแรกครับ มอไซค์ตัวพริ้วของสารวัตรทหารบกไทย Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ เริ่มด้วยรถเครื่อง Adventure Touring ที่สหทบเนี่ยเขาใช้
ฟังโฆษณาซักแป๊บครัช
โปรโมชั่น Stock Out Sale ลดกระหน่ำสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พบกับสินค้า Tactical แบรนด์ชั้นนำกว่า สี่สิบ แบรนด์ และนี่คือแบรนด์ที่ร่วมโปรโมชั่นในครั้งนี้ปั๊มปามโปรโมชั่นเริ่มแล้วเด้อตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ของถูกและดีมันมีอยู่จริงที่ Valor Tactical ขืนมาช้าสินค้าจะหมดเอานะคะ ไปซื้อกันค่ะ
เขาใช้ซิ่งกันให้ควัก โดยตัวรถครับติดตั้งอุปกรณ์แบบยับยับอย่างวิทยุสื่อสารพ่วงสัญญาณไฟฉุกเฉิน แล้วก็ติดกล้องข้างซ้ายขวา แต่ก็ไม่เป็นปัญหาในการขับขี่ เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีการฝึกกันอย่างพลิ้วไหวอยู่ตลอดเวลาครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง สูบ Parallel Twin ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ใช้ระบบหัวฉีดแถมด้วยเกียร์ หก สปีด โช้คแบบ telescopic ขนาด สี่สิบเอ็ด มิล แต่ว่าด้วยความที่ต้องเน้นลุยๆเนี่ยมันก็เลยมีระยะยุบตัวที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ซึ่งก็มากกว่ารุ่นทรงสปอร์ตอย่าง ซี บี ห้าร้อย อาร์ แล้วก็ทรง Naked แบบ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ที่มีระยะยุบที่ สี่จุดสาม นิ้วครับ ด้านหลัง swing arm คู่ โช้คอัพเดี่ยว Pro-Link ปรับได้ เก้า ระดับ ซึ่งด้วยความที่มันเป็น touring นะครับ ก็ทำให้ top speed อาจจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ โดยใน paper ครับเขาเขียนว่าบิดหมดปลอกเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ไม่รู้ว่าโม้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าสหท่านไหนเคยหมอบมิดไมล์ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับ โดยราคาตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ลำละประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หน่วยที่ใช้เนี่ยก็เป็นสารวัตรทหารบกแล้วก็ตำรวจบางหน่วยครับ สอง ฉลามบกแห่งสารวัตรทหารไทย YAMAHA FJR หนึ่งพันสามร้อย เอ เป็นหนึ่งในตัวพันของสหสุดคลาสสิกที่มีให้ขี่กันตั้งแต่พันสหบกทท แถมสหทรกับสหทอ ก็มีด้วยครับ แต่ที่เห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยนั่นแหละครับ แถมรุ่นนี้ครับบางภารกิจเนี่ยเขาก็ให้สหผู้หญิงขับด้วย ตัวรถเนี่ยติดตั้งกล่องข้างเครื่องขยายเสียงแล้วก็วิทยุพร้อมสัญญาณไฟเช่นกัน แถมบางคันเนี่ยตัวเบาะด้านหลังหรือว่าเบาะคนซ้อนก็มีการโมใหม่ให้สามารถเก็บแบตได้เพิ่ม เพราะว่าต้องมีการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์หลายๆอย่างทำให้กินไฟเยอะกว่ารถทั่วไปนั่นเองครับ โดยหลักๆครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบ ขนาด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่ วาล์วให้ม้าเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ แปดพัน รอบต่อนาที แล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ ตัวรุ่นที่สหเขาใช้กันเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย เอ ซึ่งโช้คหน้าจะเป็น telescopic และเกียร์ธรรมดา โดยจุดเด่นอีกอย่างเนี่ยก็คือการส่งกำลังไปที่ล้อหลัง ซึ่งก็เป็นระบบเพลาแล้วครับ ไม่ต้องมาล้างโซ่หยอดน้ำมันให้เสียเวลา น้ำหนักตัวรถเนี่ยก็อยู่ที่ สอง ร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม เอาง่ายๆก็บิดศูนย์ถึงร้อยได้ที่ สองจุดเก้า วินาที top speed เขาเขียนว่าซัดได้ สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย โดยราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณคันละ แปดแสน กลางๆครับ สบายกระเป๋าสุดๆ สาม รถเครื่อง cruiser ทรงลุงของพันสหสิบเอ็ด Honda CTX หนึ่งพันสามร้อย ครับ จะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของกองพันนี้เลยก็ว่าได้ครับ ที่มักจะมีรถเครื่องแปลกๆไม่เหมือนหน่วยอื่น ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือมอเตอร์ไซค์ทรง cruiser สุดเก๋าอย่าง CTX หนึ่งพันสามร้อย นี่แหละครับ มีการติดตั้งอุปกรณ์พร้อมปฏิบัติหน้าที่แบบครบครัน บวกกับเครื่องยนต์สุดอลังแบบสูบ V ความจุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี สี่ สูบวาง เก้าสิบ องศา กำลังสูงสุด แปดสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด พร้อมเกียร์ ห้า speed ปลายท่อคู่ซ้ายขวานี่ก็เดินอย่างเนียบ จานเบรกดิสนาคู่หลังเดี่ยว กำทีเนี่ยไม่ต้องเสียวเลยครับว่าจะเบรกไม่อยู่ ระบบส่งกำลังแบบเพลาขับแทนโซ่สเตอร์ น้ำหนักทั้งคันเนี่ย สามร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม และด้วยความที่มันเป็นทรง cruiser ครับ เน้นนั่งขับง่ายๆเนี่ยก็เลยทำให้เบาะมันต่ำ นั่งได้แบบสบายๆ ด้วยความสูงแค่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลเท่านั้นเอง โดย top speed ครับเขาเขียนอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับ ตามสไตล์รถ cruiser นั่นแหละ โดยราคาก็สบายกระเป๋าเช่นกันครับ แปดแสน กลางๆเท่านั้นเอง เศษตังค์ทั้งนั้นน่ะนะสี่ครับ รถเครื่องเยอรมันสุดหรู BMW R หนึ่งพันสองร้อย อาร์ ที ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปท็อปของมอไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์แบบวางเครื่องแบบแนวนอน ซึ่งก็เป็น signature ของ BMW เขาอะนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ ทหารไทยใช้กันให้ควัก แถมยังเป็นที่นิยมมากๆในต่างประเทศซะด้วย แถมเขาเนี่ยก็ยังออกเจ้าตัว R หนึ่งพันสองร้อย อาร์ ที Police เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้โดยเฉพาะเลย โดยจะมีอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเข้ามาจากเวอร์ชั่นทั่วไป ตัวเครื่องแบบบ็อกเซอร์สองสูบขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ระบบ หก เกียร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำและอากาศ ส่วนโช้คหน้าเนี่ยก็ BMW Motorrad Telelever สามสิบห้า มิลลิเมตร ระยะยุบตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักตัวก็ราวๆ สองร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัม ส่วนราคาเนี่ยก็เพิ่มนิดหน่อยฮะ หนึ่งล้านสองแสนนิดๆ เท่านั้นเองแหละครับ โอ้โห แต่ละคันมาถึงอันดับสุดท้ายครับ รถเครื่องน้องใหม่ล่าสุดของสารวัตรทหารไทย Honda เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย Sport Touring ใหม่ล่าสุดที่สหบางหน่วยเนี่ยเขาจัดหามาแทนคันเก่าๆครับ โดย เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยก็พัฒนามาจาก Honda ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล Africa Twin ใช้เครื่องยนต์เดียวกันก็คือเครื่อง หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซีซี สอง สูบเรียง สี่ จังหวะ แปด วาล์ว กำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยจุดห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที เกียร์ก็เป็นอัตโนมัติ ดี ซี ที หก สปีด ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์ ส่วนโช้คหน้าเนี่ยก็เป็นหัวกลับของโชวะ โช้คหลังสปริงเดี่ยวพร้อม sub tank มาถึง top speed ครับ เขาว่าซัดกันได้ สองร้อย กิโลเมตรบวกๆ ส่วนราคาเนี่ยก็คันละประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถบิ๊กไบค์ของทหารไทย ใครมีคันอื่นนอกจากนี้หรือว่าขับคันไหนอยู่เนี่ยก็ใส่ข้อมูลมาแชร์กันได้ครับ แต่ยังไงก็ช่างครับสำหรับผมเนี่ยหนึ่งเดียวในใจก็ต้องเป็นเวฟร้อยสิบไอเท่านั้นฮะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ Valor พี เอ็กซ์ Standard Operation Shirt มาพร้อมกับนวัตกรรมการดีไซน์ที่ระบายอากาศได้ง่าย กับช่องระบายอากาศด้านข้างลำตัว แห้งอย่างไว ใส่สบาย พร้อมลุยภารกิจทุกรูปแบบ เนื้อผ้ายืดหยุ่นเหมาะทุกการเคลื่อนไหว ใส่ใจทุกตะเข็บตัดเย็บด้วยคุณภาพ หากใครสนใจช่องทางสั่งซื้ออยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วครับ Valor พี เอ็กซ์ จาก Valor Tactical